ร้าน Nemo Shop รับกด Gamepass และบริการฟาร์ม map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Grow Garden Anime Ranger X All Star Tower Defense X และบริการเกมอื่นอีกมากมาย บริการดีปลอดภัยใครที่สนใจพี่แคทจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้ description นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนร้าน Nemo Shop กันเยอะๆนะครับ เอโยสวัสดีครับน้องๆก็มาพบกับผมนะครับ Catsgaming และวันนี้เราก็อยู่ในเกม Anime Last Stand นั่นเองนะครับ ก็ถ้าเจอกันกับพี่แคทในเกมนี้ก็แสดงว่า ได้มีการอัปเดตใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับน้องๆ ก็เป็นอัปเดตที่เท่าไหร่นะ เจ็ดสิบแปด นะครับ ถ้าจำไม่ผิดเป็นอัปเดตที่ เจ็ดสิบแปด นะครับ ก็เป็นวันขอบคุณพระเจ้านั่นเองนะครับของ week นี้นะครับ ก็มีตัวละครมาแล้วก็มี Extreme Boost มาใหม่นะครับ โอเคก่อนที่เราจะไปดูรายละเอียดการอัปเดตนะครับ ก็ตามเช่นเคยนะครับน้องๆ เรามาเติมโค้ดกันก่อนเลยนะฮะ โค้ดแรกมาแล้วนะครับ โค้ดที่หนึ่งนะครับก็คือ new item นะครับ ก็จะได้อยู่ที่ Shard Lock นะครับ แล้วก็เป็น ยี่สิบห้า pearl นะครับ อ่า แล้วก็ต่อมาจะเป็น Thanksgiving นะครับ ก็ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ reroll แล้วก็ ยี่สิบห้า pearl นะครับ ต่อมาคือ Gobble นะครับ Gobble Wobble นะครับ ได้ ยี่สิบห้า pearl กับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า reroll แล้วก็สุดท้ายนะครับจะเป็นอัปเดต เจ็ดสิบแปด นั่นเองนะครับน้องๆก็ได้อีก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า reroll แล้วก็ ยี่สิบห้า pearl นั่นเองนะครับ ก็เมื่อกี้เห็นแวบๆนะเป็น shard lock ถ้าถ้าพี่แคทเดาไม่ผิดน่าจะเป็นการล็อก reroll หรือเปล่า อันนี้ถ้าพี่แคท คิดไม่ผิดนะครับน้องๆ น่าจะเป็นการล็อก reroll นะ พี่แคทขออนุญาตลองเช็คดูสักครู่หนึ่งก่อน น่าจะน่าจะใช่นะ อ่า เป็น premium shard เหรอ เดี๋ยวเราต้องดูอีกทีหนึ่งนะ อ๋อ มี double trade filter ด้วยนะ อ๋อ โอเค ถ้า on ก็คือ ถ้าเราได้ double trade มันจะมีโอกาสหยุดทันที เดี๋ยวเราลองเอาดูตัวกิกกี้สักตัวหนึ่งแล้วกันเนาะ มันจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้มีคูณหกเดี๋ยวลอง auto ไปเลยนะตอนนี้คือล็อก double trade ไว้นะครับ อ๋อ โอเค ก็คือถ้าเรามี shard lock เราก็สามารถล็อกไว้ได้ แต่ว่ามันก็จะใช้ หนึ่ง อันต่อ หนึ่ง รอบนะครับ ก็ในกรณีนี้ก็คือน่าจะค่อนข้างเปลืองอยู่เหมือนกันนะสำหรับ อ่า shard lock เนาะ เดี๋ยวเราต้องลองดูอีกนิดนึงแล้วกันเนาะ อันนี้ S P Cat ก็ไม่ได้ใช้นะฮะ S P Cat ก็ไม่ได้ใช้ก็มาลองสุ่มเล่นๆเฉยๆนะครับน้องๆ โอเค ประมาณนี้เลยนะครับเกี่ยวกับ shard lock เดี๋ยวเราต้องรอดูอีกรอบหนึ่งว่า double trade จะออกไหมอันนี้มันมีคูณหกนะครับตอนนี้ นะครับเดี๋ยวเปิดอวตารไว้ด้วยเลยเพราะว่าไม่ได้ใช้เนาะสำหรับน้องเอสของเรานะ เหมือนเอสพี่แคทนี่น่าจะยังไม่ได้ปั้นเลยด้วยซ้ำมั้งยังไม่ได้อีโวด้วยดูจากดูจากชื่อแล้วนะ น่าจะยังไม่ได้อีโวนะฮะน้องๆ โอเค น่าจะเสียเวลานะครับ ไม่เป็นไร เรามาดูที่อัปเดตร็อกกันเลยนะครับ ก็มีตัวละครเข้ามาใหม่นะครับหนึ่งตัวนะครับน้องๆ แล้วก็จะเป็น ห้า Extreme Boost แล้วก็จะเป็น Tournament Unit อันนี้พี่แคทก็ไม่อยากนับเท่าไหร่อีกหนึ่งตัวนะครับ ก็ใครสาย Tournament ก็อาจจะไปสะสมได้นะครับ แต่พี่แคทเนี่ยขอผ่านแล้วกันนะครับ ก็ตัวนี้มาจากเรื่องอ่าไอขยะเปียกเนาะ ถ้าพี่แคทจำชื่อจำชื่อภาษาญี่ปุ่นกับภาษาอังกฤษมันไม่ได้นะครับ ตัวนี้ก็คือไอตัวกิฟเวอร์นะ บอสของไอไอคู่แข่งนะครับศัตรูของพวกนักเก็บกวาดนั่นเองนะครับ ถ้าถ้าพี่แคทจำไม่ผิดเนาะก็คือตัวนี้แหละโค้ดกิฟเวอร์นะครับ แล้วก็จะมี ห้า Extreme Boost มาใหม่นะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับโบรอสนะครับหนึ่งตัวนะครับเจนอสแล้วก็จะเป็นเรื่องจากไฟฟอร์สนะครับ ชื่อว่าไนท์คิงนะ แล้วก็จะเป็นอุนาโฮโนะไคนะครับ ก็อีโวนะครับ แล้วก็จะเป็นเดียเดียโบนะครับอ่าเดียโบอีกนะครับร่างอเวกอันนี้ก็อยู่ใน Extreme Boost ทั้งหมดเลยนะครับน้องๆก็เป็น Extreme Boost เหมือนเดิมนะครับสไตล์เดิมนะครับ ก็สามารถมาลงฟาร์มแล้วก็เยียได้นั่นเองนะครับน้องๆก็ตามนี้เลยนะครับอ่าใครที่มีเวลาก็มาสะสมได้นะครับ โอเคต่อมานะครับน้องๆก็จะเป็นเกี่ยวกับ ห้า skin นะครับ skin ใหม่ก็จะเป็นโบลอสหนึ่ง skin นะครับผม แล้วก็อ่าของเดียโบหนึ่ง skin นะครับของเจนอสวะเจนอสได้ skin เป็นเมการามุ <laughs> เมการามุมันชื่อเมการามุนะ เป็นของเรื่องจูจุสึไคเซ็นป่ะถ้าพี่แคทจำไม่ผิดแต่ว่าได้เป็น skin ของเจนอสเนาะแล้วก็จะเป็นไนท์คิงได้ skin เป็นเอ็กคาลิเบอร์นะครับแล้วก็ยาชิโร่นะครับอ่าเป็น skin ของอุนาโฮนุนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีอีเวนต์ใหม่นะครับวันขอบคุณพระเจ้านะเป็น New Game Mode นั่นเองนะครับก็จะเป็น mechanic ใหม่เกมใหม่อีเวนต์ใหม่นะครับก็อยู่ที่มุมนี้เลยนะครับน้องๆก็ถ้าได้ก็มีโอกาสได้ตัวของโค้ดกิเวอร์นะครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับระดับความ damage ก็อยู่ที่แล้วแต่เลยนะครับอันนี้ก็คือต้องมาเลือกดูอีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับแล้วก็ Turkey Shop ก็จะมีพวกของนะครับก็จะมีถ้าได้รับ หนึ่งพัน รางวัลเราก็จะได้ฉายาใหม่นะครับอันนี้ก็จะเป็นของแลกต่างๆแล้วก็จะเป็นเกี่ยวกับของนะครับอ่าเกี่ยวกับพวกอ่า login รายวันนะครับ daily login เนาะก็ login ครบเจ็ดวันอันนี้ก็จะได้พวก reroll อ่า reroll chest นะครับอ่าก็จะเป็นกล่อง reroll เนาะไม่รู้ว่าได้เยอะหรือได้น้อยเท่าไหร่เราต้องมารอดูอีกทีหนึ่งนะครับส่วนพวกนี้คืออะไรเอ่ยพี่แคทขอดูสักครู่หนึ่งนะเหมือนพี่แคทได้น่องไก่มาตัวหนึ่งไม่รู้ว่าทำอะไรได้ขออนุญาตดูสักครู่หนึ่งเออยู่ไหนน่องไก่อยู่ในนี่ turkey ไม่ไม่รู้ว่าทำอะไรได้นะ บอกแค่อาจจะใช้เป็นของ Evo หรือเปล่า อันนี้ไม่มั่นใจเลยนะครับ เพราะว่าพี่แคทยังไม่มีตัวเลยเนาะ แล้วก็จะมี คิว โอ แอล นะเป็น Auto Reload Filter นะที่พี่แคทให้ดูเมื่อกี้นะครับ ก็จะมี View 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 Trading ได้นะครับ แล้วก็อ่า Extreme Boost อ่า Unit Inventory ก็สามารถเช็คได้แล้วว่าตัวไหน Extreme Boost ใน Inventory เนาะ แล้วก็จะเป็น อ่าเพิ่มนะครับอ่าความจุของ Soul Material นะครับ แล้วก็จะเป็นการ set Day และ Night นะครับใน Toggle Setting นั่นเองนะครับอ่าแล้วก็จะเป็นเกี่ยวกับ Bounty นะครับอ่า Bounty ก็มีการเปลี่ยนตามอีเวนต์นะครับทั่วไปนะครับน้องๆก็มาเก็บได้นะก็ยังรางวัลเท่าเดิมอยู่นั่นเองนะครับน้องๆก็มาสะสมได้นะครับอ่าประมาณนี้เลยแล้วก็จะเป็นโค้ดนะ อัปเดตที่ เจ็ดสิบแปด ก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆไม่เยอะไม่น้อยนะครับ ก็ ส่วนตัวพี่แคทก็ยังไม่ได้ลองเล่น เพราะว่า เอ่อหยุดนะครับหยุดไปสักพักเพราะว่าพี่แคทอ่านหนังสือเตรียมสอบเนาะก็อาจจะต้องรอนิดนึงนะครับอาจจะต้องรอนิดนึงเพราะพี่แคทกำลังทำชิมอนอยู่ อาจจะได้เล่นประมาณช่วงสัปดาห์หน้านะครับ โอเคได้เห็น skin ใหม่มาเป็นของอ่าพุชชี่นะขออนุญาตสุ่มเลยแล้วกันเนาะพอดียังไม่เคยได้นะ เดี๋ยวเรา auto sell ตัวอื่นไปก่อนเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็เหลือแค่ ultimate นะ แล้วก็ ขายไปเลยนะรัวๆเลยนะ จนกว่าจะได้นะครับผม ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีอยู่ หนึ่งแสนไม่รู้จะได้หรือเปล่าเรามาดูกัน โอ้โห เดี๋ยวขออนุญาตอัญเชิญ auto click ดีกว่าถ้างั้นนะครับน้องๆ รู้สึกว่ามันจะเค็มเกินไปนะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วมา เวลาพี่แคทกด auto click รู้สึกว่าดวงจะดีกว่านิดนึงนะ นั่น เห็นปะ มาแล้วนะครับ โคตรดีนะ อันนี้เป็นสูตรเลยนะพี่แคทกด auto click ปุ๊บมาปั๊บเลยนะสำหรับตัวละครพุชชี่เป็นไง มาแล้วนะครับหนึ่งตัวประมาณนี้เลยนะ อันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะ อันนี้เป็นสูตรของพี่แคทจริงๆนะครับ โอเคก็ประมาณนี้เลยนะครับน้องๆสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ ถ้าน้องๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่แคทเกมมิ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไปเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับผม บ๊ายบาย